สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกันในเช้าวันที่ 1 กุมภาพันธ์ค่ะ เริ่มต้นเดือนใหม่นะคะ แล้ววันนี้ Have a Nice Day นะคะ ก็จะมีหลากหลายเรื่องราวมาฝากคุณผู้ชมนะคะสำหรับฟุตบอลไทยพรีเมียร์ลีกกับดิวิชั่น
ครับ
1 จบช้าแต่คลอดโผฤดูกาลใหม่เร็ว
ครับ
นะคะ ส่วนดิวิชั่น 2 จบเร็ว แต่ยังไม่คลอดโผเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปเตะกับใครนะคะ
วันนี้ครับวันนี้จะมีการ
นะไม่รู้ว่า
ประชุม
โซนจะมีกี่ทีมอะไรยังไงนะคะ
ครับก็วันนี้เขาจะมีการประชุมนะครับจัดโปรแกรมการแข่งขันกันสำหรับศึกดิวิชั่น2ส่วนไทยพรีเมียร์ลีกดิวิชั่น1จากไปเมื่อวานนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ คือรู้ว่าจะเตะกับใครมันก็ยังนะทำให้กองเชียร์กระชุ่มกระชวยขึ้นมาหน่อยนะ
ส่วน ใช่ ใช่ได้มีการ เห็นแนวทางนะเห็นว่าทีมแรกที่จะต้องพบนั้นเป็นใครกันบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ
อย่างคู่ของบุรีรัมย์ FC ทีมที่มีปัญหาไม่รู้จะเป็นสงขลา FC หรือว่าจะเป็นอะไรกันแน่เนี่ย
ค่ะ
จะเปิดสนามนัดแรกเป็นเจ้าบ้านเล่นกับบางกอกกลาส FC เนาะ ก็ถือว่าเป็นคู่ที่หลายคนคงจะจับตามองกันนะครับ
ค่ะ
พูดถึงศึกดิวิชั่น2นะครับหลายคนคงต้องมองไปที่ทีมที่ตกชั้นมาจากดิวิชั่น1นะอย่างเชียงใหม่ FC ซึ่งพลาดท่านะครับตกชั้นมาจากดิวิชั่น1แล้วก็ต้องมาลงเล่นในดิวิชั่น2โซนภาคเหนือ
ค่ะ
ซึ่งตัวเองนั้นเคยเป็นอดีตแชมป์มาด้วยนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสุดสัปดาห์ที่แล้วก็มีการรวมตัวลงซ้อมกันครั้งแรกซึ่งในปีนี้โค้ชชัยยงขำเปี่ยมนั้นรวบรวมโหเรียกว่าซูเปอร์สตาร์นะทั้งอดีตที่เคยพาทีมเลื่อนชั้นมาเมื่อ2ปีที่แล้ว
ค่ะ
นักเตะเก่าที่ร่วมหอลงกันมาเมื่อปีที่แล้วแล้วก็นักเตะใหม่นะครับวันนี้เราไปดูบรรยากาศซ้อมวันแรกของเชียงใหม่ FC กันหน่อยครับ วันแรกเริ่มต้นต้องวัดกล้ามเนื้อก่อนนะ <laughs> ว่าที่ช่วงพักไปเนี่ยมัน
ที่แฟบไปแค่ไหนนะคะ
หดหายไปมากน้อยแค่ไหนครับในฤดูกาลใหม่นี้นะครับโค้ชใหญ่ของทีมคือโค้ชชัยยงขำเปี่ยมได้ผสมผสานผู้เล่นนะครับด้วยนักเตะเก่าที่เคยพาทีมเลื่อนชั้นสู่ดิวิชั่น1เมื่อ2ปีก่อนครับรวมกับผู้เล่นเดิมเมื่อปีที่แล้วแล้วก็ผู้เล่นใหม่หลายคนเลยทีเดียว
ตอนนี้มี จากลำพูนนะเด็กเชียงใหม่เก่านะ ก็จะมาประมาณ 6-7 คนนะเด็กเก่าเราอยู่จะเหลืออยู่ประมาณ 5-6 คน นะครับแล้วก็จะมีเด็กจากที่เราเซ็นไว้เกษตร2คน นะเด็ก จากเยาวชนของตำรวจเพื่อนอินทรีย์เพื่อนตำรวจอีก2คน นะครับก็ตอนนี้มีประมาณสัก น่าจะ 17-18 คนละนะฮะ
ผู้เล่นเดิมเมื่อปีก่อนครับที่ยังคงช่วยทีมต่อไปก็มีจักรพงษ์แสนหลวงแล้วก็วรุษสับโสนะครับซึ่งทั้งสองคนบอกว่าพร้อมที่จะเรียกศรัทธาของแฟนบอลกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็มั่นใจว่าทีมพยัคฆ์ล้านนาครับจะกลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมครับขอให้แฟนๆนั้นช่วยกันกลับมาเชียร์ให้เหนียวแน่นเหมือนเดิมครับ
สำหรับผมก็ ภูมิใจนะครับที่ว่าได้รับใจต้นสังกัดมา3 ปีแล้วก็ต้นสังกัดก็คือเชียงใหม่ FC เขา แต่สำหรับแนวทางปีหน้าก็คือว่าก็ดีใจที่ว่าได้น้องๆเก่าๆกลับคืนมา มันก็จะเป็นทีมเวิร์กเป็นทีมเนี่ยของเขาที่ว่า เอาไปสู้เขา รวมกับแท็กติกรูปแบบของโค้ช ผมก็มั่นใจว่าภายในปีเดียวเขาต้องกลับขึ้นไปเล่นดิวิชั่นหนึ่งได้ครับ
ไหนๆก็ได้ ร่วมหัวจมท้ายกันมาตั้งแต่แรกครับเมื่อตกมาก็ต้องทำให้ขึ้นก่อนนะพี่ เดี๋ยวยังไงก็ ช่วยกัน ผมว่าไม่เหนือบ่ากว่าแรงครับเราก็กลับมาเหมือนเดิมครับ
ก็สำหรับแฟนบอลผมก็ขอฝากว่า ขอให้เชียร์เชียงใหม่กลับมาเชียร์เชียงใหม่เหมือนเดิมครับเราจะสร้างผลงานที่ดีกลับคืนมาให้ทีมเชียงใหม่ FC ต่อไปครับ
คืออยากจะฝากให้ติดตามเชียร์เชียงใหม่ FC อีกครั้งหนึ่งเหมือนกับตอนที่เรายังอยู่ด้วยกันครับผมแล้วก็อยากให้คนเชียงใหม่มีความสุขเหมือนกันอีกครั้งหนึ่งครับผม
ครับ
นะคะ
คุ้นหน้าคุ้นตากันนะนักเตะ
ก็ <laughs> อนุชานี่ก็อยู่ตรงเนี้ยนะคะ นะลำพูนเชียงใหม่ลำพูนเชียงใหม่นะฮะ
<laughs> ก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ จะสร้างสีสันแล้วก็สร้างพลังให้กับเชียงใหม่
อืม
FC พยัคฆ์ล้านนากลับมาอีกครั้งหนึ่งได้หรือเปล่าต้องติดตามดูนะครับเพราะว่าปีนี้
ค่ะ อืม
โซนภาคเหนือก็ไม่ใช่หมูหมูเหมือนเก่าแล้วเนาะทีม
อืมค่ะ
แกร่งๆก็เยอะนครสวรรค์ FC ก็มีการปรับนักเตะใหม่ได้นักเตะจากพิษณุโลกทีสไฟ FC ซึ่งเป็นแชมป์เมื่อฤดูกาลก่อนเนี่ยมาตั้งหลายคนนะครับพิษณุโลกเองก็เสริมทัพพิจิตรเองเนี่ยเขาเป็นแบบว่าเป็นทีมหนึ่งที่น่ากลัวอยู่แล้วตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืมอือฮึ อืมอือฮึ
แพร่ยูไนเต็ดก็เป็นทีมหนึ่งที่น่าสนใจลำพูนเองก็เสริมทัพนะครับเพราะงั้นน่าสนใจว่าในโซนภาคเหนือเนี่ยทีมไหนที่จะเข้าวินได้รอบ
ค่ะ อืม
มาเข้าในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกได้
ไม่รู้ว่า จะมีม้ามืดโผล่ขึ้นมาอีกหรือเปล่านะคะอืม
ใช่ เอาละครับนั่นก็เป็นเรื่องราวของวงการฟุตบอลในบ้านเรา วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศไปดูเรื่องราวของกีฬาในต่างประเทศบ้างนะครับเราจะไปดูเรื่องราวของศึกซูเปอร์โบว์ครั้งที่
ค่ะ
46 นะครับ ซึ่ง
อืม
รายการนี้ถือว่าเป็นรายการแข่งขันนัดเดียวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มีคนติดตามดูทั่วโลกเลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อวันก่อนก็เริ่มคึกคักและบรรยากาศนะครับเพราะว่าเขาจะแข่งกันในช่วงเช้าวันจันทร์ตามเวลาประเทศไทย
อืม
เมื่อวันก่อนเนี่ยทีมนิวแลนด์แพทริออตซึ่งเป็นทีมที่เข้าชิงเนี่ยก็เดินทางถึงสนามแข่งขันแล้ว
อืม
แล้วก็เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเมื่อวานนี้เอง
ตามมาด้วยอือฮึ
ตามด้วยนิวยอร์กไจแอนท์ไปดูบรรยากาศการเดินทางมาถึงของทีมนิวยอร์กไจแอนท์กันครับ โดยเมื่อวันจันทร์นะครับในช่วงบ่ายตามเวลาท้องถิ่นนะครับทีมนิวยอร์กไจแอนท์ก็เดินทางถึงเมืองอินเดียนาโพลิสรัฐอินเดียนานะครับด้วยความปลอดภัยนะครับนี่เจ้าที่ก็โบกธงบอกฉันถึงแล้วนะทำเนียม
ธรรมเนียมเป็นธรรมเนียมนะมาถึงต้องโชว์ธงก่อน
แล้วคนที่เดินลงมาคนแรกนี่แหละครับอีไลแมนนิงนะครับ quarterback ดังซึ่งเป็นขวัญใจของแฟนได้ยินตะโกนไหมอีไลอีไล
ค่ะอือฮึ
ถือว่าเป็นขวัญใจมากแล้วก็คนสำคัญเลยนะครับที่จะมีส่วนทำให้ไจแอนท์ได้รับชัยชนะก็คือโค้ชครับหัวหน้าโค้ชทอมคอฟลินนะครับก็นำลูกน้องลงมาครับทั้งสองคนที่ถือว่าเป็นคนสำคัญนะครับที่จะช่วยให้นิวยอร์กเอาชนะ เป็นคนที่เคยทำให้นิวยอร์กชนะนิวแลนด์มาได้เมื่อปี 2008 นะครับในศึกซูเปอร์โบว์ครั้งที่
ค่ะ
42 ซึ่งในชุดนั้นเนี่ย ในปีนี้ยังมีผู้เล่นที่เคยอยู่ในทีมชุดนั้นถึง 16 คนร่วมทีมอยู่ด้วยเพราะงั้นเรื่องประสบการณ์ในการลงเล่นในครั้งนี้เรียกว่านิวยอร์กไจแอนท์นั้นได้เปรียบทีมนิวอิงแลนด์พอสมควรนะครับ
อืม อืม
ซึ่งจะทำให้ทีมนิวยอร์กไจแอนท์เนี่ยลดความกดดันเยอะเพราะว่าเวลานักผู้เล่นที่เคยมีประสบการณ์นี้ก็จะช่วยทีมได้หลายคนเลยนะครับ
ค่ะ
ก็หลังจากวันนี้ไปทั้งสองทีมก็จะมีโปรแกรมเยอะเลยแหละก็วันนี้ก็จะเป็น
อืม
media day ก็คือหมายถึงว่าผู้เล่นของทุกคนก็จะมีการพบกับผู้สื่อข่าว
ค่ะ
แล้วก็จะมีการสัมภาษณ์พูดคุยกันถึง
อืม
ความรู้สึกในการที่ได้เข้าชิงแชมป์ซูเปอร์โบว์ในครั้งนี้นะครับสำหรับศึกชิงแชมป์ซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 46 นี้ก็จะเล่นกันที่สนามลูคัสออยล์สเตเดียมซึ่งเป็นสนามเหย้าของทีมอินเดียนาโพลิสโคลต์นะครับซึ่งในเวลาบ้านเขาเนี่ยก็คือวันอาทิตย์ในช่วงเย็น
ค่ะ อืม
แต่ว่าจะบ้านเราก็จะเป็นในช่วงเช้าวันจันทร์นะครับ
ค่ะ อืม
ก็นิวยอร์กไจแอนท์จะพบกับนิวอิงแลนด์แพทริออตซึ่งเป็นเรียกว่าการ rematch กันอีกครั้งหนึ่งของซูเปอร์โบว์ครั้งที่ 42
เขาบอกว่าก่อนจะถึงวันแข่งขันเนี่ยนะคะนัก โค้ชเนี่ยก็จะมีกฎกติกาเข้มข้นเลยกับนักกีฬาทุกคนก็แบบมีการเคอร์ฟิวห้ามออก
อือฮึ อืม
ไปไหนอะไรยังไงเนี่ยนะคะแต่เขาบอกว่าก็ไม่มีใครอยากจะเกินอ่ะเพราะว่าความสำคัญมันอยู่ที่วันแข่งขันนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ ใช่ครับ
ไม่มีใครอยากทำตัวเละเทะก่อนหน้านั้น <laughs> นะคะและอย่างที่พี่เจี๊ยบบอกนะคะว่าในวันแข่งขันเนี่ยผู้ชมอาจจะมีมากมายมหาศาลแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะในสหรัฐอเมริกาเท่านั้นแต่ว่าทั่วโลกเลยนะคะเพราะฉะนั้นสินค้าดังๆก็จะใช้ช่วงเวลาตรงนี้แหละค่ะ
ครับ ใช่
เอาโฆษณาของตัวเองเข้าไปเสียบอยู่ตรงใดตรงหนึ่งเนี่ยนะคะเพื่อให้ผู้ชมได้เห็นนะคะแล้วปีนี้ค่ะเราจะได้เห็นโฆษณาสินค้าตัวหนึ่งแล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของนักเตะชื่อดังก็คือเดวิดเบคแฮมนะคะเป็นคนออกแบบเองด้วยนะคะโฆษณาชุดนี้ถ้าคุณผู้ชมดูตรงนี้อย่าตื่นเต้นนะคะ
อือฮึ อืม
<laughs> เอามาให้ดูก่อนซูเปอร์โบว์เลยค่ะไปดูภาพกันค่ะ
Do you understand me now? And sometimes I see a little man.
นี่ไม่ได้ขายหุ่นของเบคแฮมนะคะแต่สิ่งที่ขายคือกางเกงชั้นใน
อืม โอ้โห
นะคะของ H&M เนี่ยนะคะก็เดวิดเบคแฮมเป็นคนออกแบบร่วมกับทีมงานใช้เวลา
ครับ
18 เดือน
อือฮึ
ในการออกแบบมาราคาอยู่ที่ประมาณ 400 กว่าบาท
อืมครับ
นะคะคิดแล้วมี 2 รุ่นนะคะที่โชว์มาตรงนี้นะคะแต่คิดดูค่ะว่าค่าโฆษณา 30 วินาทีตรงนี้คือ 3.5 ล้านเหรียญสหรัฐนะคะกางเกงในตัวละ
โอ้โหครับ
400 กว่าบาท
อืม
จะต้องขายกันกี่ตัวคะกว่าจะได้เขาบอกว่าจะได้เห็นกันในช่วง
ใช่
quarter ที่ 2 ของการแข่งขัน
อืมก็บอกว่าช่วงนั้นเนี่ย พวกที่เป็นผู้หญิงสาวๆเนี่ยก็จะไม่ไปไหนอ่ะจะนั่งอยู่หน้าจอแต่ผู้ชายเนี่ยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ก็จะไปแบบพยายามแบบอิจฉานะ
ก็จะนั่งดูค่ะ ก็ แล้วจะบ่นด้วย
จะบ่นด้วยบอกว่าจะเป็นอย่างนั้นครับสำหรับค่าโฆษณา 30 วินาที 3.5 ล้านเหรียญสหรัฐนี่ถือว่าราคาขึ้นมาจากปีที่แล้ว ปีแล้ว 3.3 ล้านนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าโอ้โห
สู้กันสุดฤทธิ์แล้วก็นี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งค่ะยังมีอีกมากมายเลยแต่ที่น่าดูก็คือการที่เขาใส่ความคิดแปลกๆใหม่ๆหรือว่าความ
ใช่ อือฮึ ครับ
ตลกล้อเลียนอะไรต่างๆในโฆษณานะคะต้องคอยติดตามดู
ใช่สงสัยผมต้องไปถอยสักตัวนะ
<laughs> เอาละค่ะเวลาหมดแล้วค่ะพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Have a nice day.